ปอยค่ะ อันนี้อะไร โมเอค่ะ อันนั้น กระเทยค่ะ อ้าวคำนั้นมันก็ต้องอ่านว่าเทยอ่ะ ใช่ไหมลูก ฮะ พวกเธอเต้ยก็ยันเทยอ่ะ เสริมคำหน้าให้เป็นกระเทยค่ะ อ่ะคุณเรียนอะไรลูกโปเตโต้ ฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่แต่ถ้าไปฟังโปเตโต้รักแท้ดูแลไม่ได้ มาแล้วค่ะ ใช้สรรพนามแทนเองว่าค่ะ ปอยปอยกับเนี่ยพีทเนี่ยมั่นใจมากอ่า ต้องต้องกล้าแสดงออกน้องอะไรที่ที่คนคนไหนนะที่ไปออกรายการอ่า ก็ทาเลนอะไรนะก็ทาเลนทาเลนนะ เนวใช่ไหมอูเสียงเขานะเขาทำได้สองเสียงใช่ไหม ปีที่แล้วก็ใครนะ โบปีที่แล้วใครนะที่ออกมาร้องเพลง จูนี่อ่ะโอ้โหเสียงสุดยอดแต่หุ่นไม่ให้ครับ หุ่นน่าจะเป็นหุ่นมันมากกว่า ปอยอ่ะ ปอยปอยหน้าก็เหมือนดาราคนหนึ่งชื่ออะไรรู้ไหม ชื่ออะไรครับ ดังนะคนชื่อปอยอ่ะ ใช่ไหมครับ อายืนนี่ยืนเหมือนน้องพิมพ์เนี่ยน้องพิมพ์เขาไม่อายเอามืออย่าไปกุมตรงนั้นสิ เออเอา ชื่อจริงว่า
ภากรค่ะ
ขัดกันมากเลย นางสาวภากรเล่นเด็กนายภากร
เด็กหญิงค่ะ
เนี่ย โรงเรียนไหนชอบกล้าแสดงออกพยานที่ชอบเดี๋ยวตอนเย็นพยานให้พระไพลีพินาศโกละโอกแล้วนะ ปล่อยมันบอกโอ้ยตาย พระมรณภาพไปนานแล้วครับ ตายแน่นอน เอาไหม อยากได้ของดีไหมปากคอก็ได้ คอแขวนอะไรขอดูหน่อย ขอดูหน่อยแขวนผ้าอะไร ไม่ต้องอายขอดู ขอดูเฉยๆ เสือหรือสิงครับ
เสือสาวค่ะ
พยายามว่าจะพูดอยู่แต่เขาพูดก่อน ก็จะบอกว่าเสือสมิงหรือเปล่า ใส่ไว้ ขยี้ตัวเองใครขยี้ให้ ใส่ไว้ขยี้กัน อู้เสียงหัวเราะ หัวเราะให้มันออกหวานหวานหน่อย ให้มันกับให้ balance กับหน้าตาหน่อยเนาะ ปีโอ้พิมพ์นี่ก็หวานเนาะ หน้าตาก็ให้ถ้าขออนุญาตคุณครูทำผมเหมือนผู้หญิงที่ทำไหม ทำค่ะ อันนี้ปากแล้วลูกนะ เขาสวยเขาหล่อมาแจกปากกาคนละด้าม พยายามพยายามจะถามความรู้สึก มีการไหว้กันเนี่ย น่ารักมาก หลงทางเสียเวลา เธอได้ถึงใครห้าคนเธอเขียนมาแล้ว เขียนเลยยืนผิดเอาดาราที่เธอชอบใครก็ได้ ใครก็ได้แฟนเธอใครก็ได้ปล่อย ทำอะไรก็ได้ได้เขา พยายามจะเอาความคิดเธอทั้งห้าคนมารวมกันแล้วจะถามเป็นประโยค อ่า ใครทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ก็อย่างไร อ่าแต่ละคนอันนี้ใครเขียนมาเลยครับเธอชอบใครในโลกนี้ กับใคร
ทำอะไรค่ะ
อ๋อทำ ขอ ขอโทษค่ะ อ่ะไม่ของใครของมันสิแล้วเธอชอบทำอะไรถ้าอยากทำอะไรเขียนมาเลยครับห้าอย่าง อันนี้เอาแบบฮาๆเลยกับใครทำอะไรครับ เต้ย ที่ไหนบอกสถานที่ที่เธอชอบมาห้าแห่ง โปเตโต้ อย่างไร เธอบอกอาการมาอย่างไร โอเค อาการมีเรื่องหลายอย่างสู้ความคิดห้าคนที่มารวมกันครับ ทีละข้อทีละข้อห้าข้อดูว่า เขามีความคิดใกล้เคียงกันไหมอย่าลอกกันนะ ใครนึกถึงชื่อมาเลยครับใครแฟนที่เธอแอบชอบก็ได้ใครก็ได้ ได้ครับ ได้ค่ะ เอออย่าลอกกันลูกอย่าลอกกันเอา เสียงหัวเราะพี่พลอย น่าจะไปขยี้ที่ป่าช้า เหรอ คัส บอยเป็นนักกีฬาอะไรไหมที่โรงเรียนวอลเลย์บอลเป่าผมกระโดดยาง หน้าตา เด็กแต่ก็ ปีหน้าเอาหวายออกจากทางหน่อยหวายมันเต็มเลย มาเนี่ยมาเนี่ยยืนใกล้ๆอ่ะเอาเขียนไปเขียนไปยืนอยู่หน้าเพื่อน
อาจารย์ดูลายมือของนี้ก็ต้องเรียนเอาไว้
มันคืออะไร โอ้เสียงหัวเราะมันมาก อย่าลอกกันนะลูกอย่าลอกกัน เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าหัดอุจจาระคอรับชัน วงเล็บขี้โกง ครับ เคยสมัยเคยใช้สมัยตอนเป็นเด็กไหม เออ เอานิ้วแตะน้ำลายแล้วก็เขียนเขียน ความลับไม่มีในโลก อ่ะ อ่า เอ้ยไม่อยากลองของแปลกบ้างเลย
แปลกเดียว
เขาบอกว่าเขาแปลกคนเดียว เสร็จหรือยังฮะพ่อ เอาเร็วๆนึกอุ้ยง่ายๆอะไรก็ได้นึกมาเลย ทดลองดูเฉยๆทดลองความคิดของเธอเฉยๆครับ ความลับไม่มีในโลกหรอก วันนี้อย่าลืมกาแฟมาเสิร์ฟให้ยาเสร็จเลยโอเค คิ้วเหรอครับ อะไรนะ
สะพานพระรามพุทธค่ะ
สะพานพระรามพุทธ โอ้ มันอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ย โอ้ อย่ามาโกหกพระอาจารย์หลาย พระอาจารย์คนกรุงเทพลูก สะพานพระรามพุทธค่ะ มันเอาสะพานมันเอาพระรามทั้งหลายมารวมกับสะพาน สนที่กันครับรวมกันเนี่ยเป็นสะพานอันเดียวกัน อ้าวโอเคเริ่ม อ่าต่อมา เอาไปลงดาราผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักบ้างนี่เอาแต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนตัดออกไปก็ได้ โอ้ยจะมาเอาพระอาจารย์ทำไม เกิดพระอาจารย์มันตีก็กระโดดออกอะไรก็ช่วยอีกแล้วโอ้ยตายละชีวิต เอาเอาเอาดาราดังๆอ่ะที่เธอดูทีวีอ่ะ ฮะ ผิวดำเหรอ ผิวผิวดำเหรอ จอมโจรล้างจาน สุสานคนเศร้าได้ทั้งนั้นครับ ขอบคุณครับ ให้เป็นอะไรก็เป็นเนาะ อ่ะเสร็จคนที่หนึ่งใคร ใคร มาร์ค มาร์คอดีตนายกหรือเปล่าหรือมาร์คนั่งอยู่ในนี้นั่งอยู่ในนี้มาร์ค ทำอะไร
ขโมยหัวใจปอย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ กับใคร ไอ้ม้าขโมยหัวใจปอยกับไอ้โมเย่ เฮ้ย
สุสานศพไร้ญาติ
ใคร ใครไอ้ม้าทำอะไรขโมยหัวใจปอยกับไอ้โมเย่กับใครโมเย่ที่ไหนสุสานศพไร้ญาติ อย่างไรลูกอย่างไร
เจ็บปวด
เจ็บปวดเลย เออพอได้พอได้ พอได้ ตัวที่สองใคร
แอน
แพน อยู่ในนี้ใช่ไหม อ่ะแพนแพนทำอะไรแพน
นั่งเกาหัวอยู่หลังยุ้งค่ะ
อยู่หลังไหม นั่งเกาหัวอยู่หลังยุ้งอ่ะ ยุ้งอะไรยุ้งกับข้ากับใคร
จ๋า
กับไอ้จ๋า โอ้ทำอะไรไม่ทำไปเกาหัว อันนี้ที่ไหนใช่ไหมที่ไหนครับ
ห้องดับจิต
มันมากคนที่มันมากอีกสามส่งไหนยากห้องดับจิตอีกสามข้ออย่างไร อย่างเมามัน ไอ้แผนนั่งเกาหัวอยู่หลังยุงกับใครนะ กับใครคนนึง ฮะโอไก่แม็กโอ้โหสุดยอด เอามาต่อ ข้อสามใคร
จ๋าค่ะ
ไอ้จ้าคนไหนจ้าครับ จ้ายกมือเอาจ้ายืนขึ้นเลยเจ้าของ จ้าจ้ายืนขึ้นเจ้าของอยากรู้ว่าจ้าทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวยืนขึ้นชิว จ้าทำอะไร
ปล้นรถขนดินค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรจะทำเลยครับ กับใคร
แม็กค่ะ
สองคนนี้รวมหัวกันขโมยดินท่าน ที่ไหนครับ
ที่ป่าโกงกาง
เธอจะเอาดินไปไปปลูกอะไรที่ป่าโกงกาง อาการลูกเป็นอย่างไร
ร้อนแรง
ถ้าอยากชอบอาการกับ กับสถานที่มากครับได้อารมณ์จริง สามแห่งไม่ซ้ำกันเลยครับสุสานศพไร้ญาติ อาอยากปรึกษาครับลูกใคร
โอค่ะ
อ้าวโอยืนขึ้นลูกโอ โอเลยครับเร็วชิง โอทำอะไรรู้ไหมทำอะไร
กินใบกระท่อมค่ะ
กับใคร
นิวค่ะ
ไปกินไปกับข้าวกับไอ้นิวอ่ะ นิวนั่งอยู่ไหนนิว ที่ไหนครับ
เมนเผาศพ
ไม่มีใครเห็นหรอกนะครับอยู่ที่เมรุสัปเหร่อนอนแล้วครับ อาการเป็นอย่างไรลูก
สนุกสนาน
ไปกินใบกระท่อมอย่างสนุกสนานที่เมรุเผาศพครับ เอาโอเคเนาะก็ยังเจ็บคอเอาสี่ข้อพอเนาะ สี่ข้อพอแล้ว ฮะ สี่ข้อแล้ว อ่าใคร
อุ้ยค่ะ
อุ้ยค่ะไหนอุ้ย อุ้ยผู้หญิงผู้ชาย อุ้ยอุ้ยทำอะไร ไม่กล้าใช่ไหมเขียนแรงเกินไปด้วยหรอ ขโมยของวัด กับใครหรอ กับจอน นิสัยไม่ดี ที่ไหนลูก ชายแดนใต้ อาการเป็นยังไง สุดแซ่บ ขโมยของวัดอย่างสุดแซ่บเลย ขโมยรองเท้าไปกินเลยครับ อายืนตรงครับขอบคุณเพื่อนหน่อยใครร้องเพลงเก่งไหมครับ เพื่อนชื่อพิมพ์ไปเรียกพากรค่ะ แล้วไอ้พิมพ์มันจะทำหน้ายังไงล่ะ ทำเสียงใครได้บ้างครับ
เป็ดค่ะ
อาจารย์ก็ทำได้เป็น ร้องตามตามสามารถเรียนเสียงก็ได้ เหมือนรายการก้ากระดูครับอาจารย์สอนกิ๊กกระดูไม่ใช่ก้ากระดู ปอยทำเสียงใครได้บ้างครับ ความสามารถพิเศษ เอาเสียงอะไรเสียงที่เธอสามารถพิเศษและทำได้เรียนเสียง เป็นเพลงก็ได้ อ่ะลองดู
น่าจะเป็นเสียงไก่ น่าจะเป็นเสียงไก่อาจารย์ ต้องฟังค่ะ จะดีเหรออาจารย์
มันมันใช่ไก่ ใครมีความสามารถอีก โอเคทำอะไรได้ เหรอ เอาลองดูลองดู อ้าวโอเคไปยืนข้างหน้าเนี่ยอ่าผมคุยเพื่อนหน่อยครับเร็วๆอ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกกับปากกาวางไว้ลูก ห้าคนใช่ได้น่าจะมีสักสิบนะ